สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครนะคะวันนี้มีแต่ผ้าไหมสวยๆเลยค่ะมาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าไหมหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ นกยูงนะคะทอสอดริมบนล่างนะคะเป็นผ้าทอสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมนะคะ มีระยะข้างบนนะคะเป็นเอวแบบนี้นะคะตรงเอวตรงนี้ สีพื้นนะคะ นี่ค่ะเชิงนะคะเป็นเชิงผ้าแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าหกตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ เนื้อผ้าสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆค่ะ 3,300 บาทค่ะ 3,300 บาท ราคานี้นะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสดมากๆนะคะ สีสดใสค่ะ ผืนต่อไปนะคะเป็นหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะเป็นผ้า4เมตรนะคะลายดอกมะเขือเป็นผ้า4เมตรค่ะ เนื้อผ้า4เมตรนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เชิงแบบนี้ ผืนนี้สวยค่ะ เนื้อผ้าสวย ผ้า4 เมตรนะคะ ทอสอดริมค่ะ เป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้าราคาเบาๆนะคะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ ผืนละ 3,200 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี 4 เม็ดคือ 6,400 บาทนะคะ 6,400 บาทเป็นผ้า 4 เม็ดนะคะ ตัดแยกได้ค่ะ ตัดแยกได้ ผ้าไหมสวยๆนะคะ เนื้อสวยๆ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ ผ้าทอยกดอกลายก้นหอย เป็นผ้าสีตะกอนะคะ เป็นลายแบบนี้เขาเรียกลายหมี่ไร่นะคะ มีหน้านางทอด้วยไหมบ้านค่ะ แบบนี้นะคะ หน้านางค่ะ เป็นทอยกดอกลายก้นหอยแบบนี้นะคะ ลายเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เขาเรียกลายหมี่ไร่นะคะ หน้านางแต่ไม่มีครุยนะคะ แล้วก็ทอด้วยไหมบ้านด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ สวยๆนะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ เขาเข้าใจทอนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเส้นแบบนี้ ผ้าทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีหน้านางนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 4,600 บาทค่ะ ผืนละ 4,600 บาท เย็บริมแล้วนะคะ รออาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ โทนม่วงนะคะผืนนี้โทนม่วง เนื้อผ้าสวยค่ะ เป็นทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้า ทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมค่ะทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ เป็นผ้าสอดริมบนล่างนะคะ เป็นผ้าทอสอดริมนะคะ ระยะกษัตริย์ค่ะ ลายระยะกษัตริย์นะคะเป็นลายโบราณนะคะผืนนี้ลายแบบ นานมากแล้วนะคะ คนก็ยังทอมาเรื่อยๆและก็ยังนิยม ใช้นะคะ ผ้าทอยกดอกลาย เม็ดมะยมนะคะสอดริม บนล่างสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สวยนะคะสีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,400 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมแล้วก็สอดริมบนล่างค่ะ ผืนต่อไปนะคะสีธรรมชาติอีกผืนหนึ่ง ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ลายสวยนะคะแบบนี้ สวยละเอียดนะคะสีเรียบเนียนสวยมากๆค่ะ หกตะกอนะคะโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะเชิงล่างเชิงเดี่ยวสีธรรมชาตินะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,400 บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี นะคะ ผืนนี้สวยนะคะผืนนี้สีสวยมากๆค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ผืนนี้ ลายสวยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ สีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาตินะคะ แบบนี้ ท่านใดที่ชอบสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้ 4 เมตรนะคะ ตัดแยกได้ค่ะ สนใจนะคะ ผืนละ 3,400 บาทนะคะ 6,800 บาท ตัดแยก 3,400 บาทนะคะ 1 คูณ 2 เมตรได้นะคะ แต่ผืนนี้คือ 4 เมตรนะคะ สนใจทักมาค่ะ สนใจทักมานะคะ ผ้า 4 เมตรค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า 4 เมตรอีกผืนหนึ่ง ทอยกดอกลายลูกแก้ว เชิงล่างเชิงเดียวสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ผ้า 4 เมตรนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวสีธรรมชาติค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,400 บาท ผืนนี้ 4 เมตรนะคะ 6,800 บาทค่ะ ราคานี้ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 4 เม็ดก็อาบน้ำยาทั้ง 4 เม็ดได้นะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้า4 เมตรนะคะ อีกผืนหนึ่ง เป็นลายเชิงค่ะ ผืนนี้ลายเชิงนะคะ สีธรรมชาติ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้ข้างบนจะเป็นตุ่มๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ เชิงล่างค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เป็นผ้าลายเชิงนะคะ ด้านบนจะเป็นสีพื้นแบบนี้ค่ะ มีระยะเอวตรงนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ถ้า 4 เมตรก็คือ 6,800 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ